ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะช่วงบ่ายๆคนก็เยอะมากค่ะ เราอยู่ด้านหน้าตลาดเลยนะคะ ตลาดใหม่นี่คนเยอะมากเลยค่ะ ว้าวนะคะ ยิ่งบ่ายๆคนยิ่งเยอะนะคะ เราเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ ว่าร้านไหนคนรุมรุมแทบทุกร้านเลยค่ะ รุมแทบทุกร้านเลย
จ้าหมูเจ๊เหรอ เอาไหม เอาหรือไม่เอา
คนรุมเยอะมากค่ะ ขายดีแทบทุกร้านนะคะ รุมทุกร้าน คนรุมจริงๆค่ะ ร้านคนรุมจริงๆเลยนะคะ เราเริ่มจากร้านปลาทอดนี่ก็คนรุมนะคะ <laughs> ปลาทอดคนรุม รุมทุกร้านเลยค่ะ อ๋อ รุมทุกร้านเลยนะคะ คนรุมเยอะมาก น้ำส้มขายดี คนรุมจริงๆค่ะ รุมมากเลย
รวมหมดเลยไหม เดี๋ยวก่อนนะเมื่อเช้า 2,000 นี้ใหม่พัน
พี่ยาลงมาพอดีนะคะ
2,000 บาทหรือ2,000 ขวด โอ้
พี่ยาลงมาช่วงบ่าย
ไม่ตอบด้วยนะไม่อร่อยแต่ขอซื้อเพิ่มอ่ะ หมดแล้วค่ะขอโทษ
ขายดีมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขวดใหญ่
ไม่รู้มันหลุดยังไง ไอ้ตรงนู้นไหนตรงเค้กอ่ะเดินไปตรงเค้กอะนะ
เยอะมากเราก็เบียดกัน
ตัวนี้ร้านนี้คนลุงครับพี่ยา
พัฒนาเลย
แม่ค้าก่อสร้างต้องมาทอดปลาด้วยอ่ะ
เมียตาอ้วนอ่ะเมียตาอ้วนอ่ะ มาช่วยปลาทอด ขายไม่ทัน
ขายไม่ทันขายไม่ทัน
ปลาทอดที่ป่องวันนี้ก็ขายดี
ปลาก็สร้าง
คนที่ยังไม่เคยเห็นลูกพี่ยานี่ค่ะ คือลูกชายพี่ยานะคะตัวสูงๆใส่ต่างหู ลูกชายคนเดียวของพี่ยานะคะถ่ายภาพแม่
เขาต่อคิวซื้อหมูเจ๊ไงครับเข้าไม่ได้เลยเข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ได้เลย หมูพี่ยา
เราเดินตามพี่ยานะคะ
มาที่อย่าร้อนว่ารอนาน อะไรอย่างเงี้ย
เราเดินตามไปเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีครับ บอกลูกค้าใจเย็นๆมะนาวยังขายดี
หมดทุกร้านเลยค่ะขายเกลี้ยงทุกร้าน
20 บาทเนี่ย อ๋อ สรุปไม่ได้กินอะไรเลย อันนี้คือต่อแถวของเนี่ยครับ
ช่วงบ่ายนะคะเที่ยวชมกับตลาดพี่ญาคนรุมช่วงบ่าย
ปิ้ง นี้พอดีเลยปิ้งไส้กรอกพอดีเลย
วันนี้ กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ
แต่ไส้กรอกที่เสียหน้าคน
ผู้ชายตัวสูงใส่แว่นนะคะ อยู่ติดพี่ญาตลอดนี่คือลูกชายเขานะคะ เดินตามพี่ญาคนรุมพร้อมลูกชายนะคะเยี่ยมชมตลาด แล้วก็เถ้าแก่จี้นะคะ และกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ ตัวสูงสุด
ตอนแรกมีเครียดไหมว่าย้ายขึ้นมาแล้วแม่ค้าเขาจะขายกันอย่างนี้ไหม
นะคะ ลูกชายเขาก็ถ่ายช่องลุงช่องพี่ญานะคะยูทูบเบอร์ เสื้อสีดำใส่แว่นนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรให้เขากินเนี่ยพี่ญาเครียด
กลัวเขาขายไม่ทัน
ไม่กลัวลูกค้าไม่อิ่ม ไม่ได้กลัวแม่ค้าไม่ได้กลัวแม่ค้าพวกนี้นะ
กลัวลูกค้าที่เขามาซื้อของ
กลัวไม่อิ่ม
แล้วเขามาแล้วเขาไม่ได้ซื้อของ
ใช่กลัวเขาไม่ได้กิน
เขาไม่ได้กินบางคนเขาตั้งใจมากินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม
คนเยอะมาก
ห่อหมก
รู้สึกเราจะเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> มีผู้หญิงคนเดียวค่ะวันนี้ช่วงบ่าย อย่าลืมกดติดตามนะคะกด subscribe นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะช่องดีงามแชร์ จะมีแต่สิ่งดีงามให้ผู้ชมได้รับชมจ้ะ
มีข้างด้วย
เป็ดย่างผมไม่เห็นนะครับ
แต่ถ้ามีพื้นที่ตรงไหนสักหน่อยนึงแล้วก็คือจะขายเลย
แล้วทีนี้พี่ยาก็ เหนื่อยนะครับ ขยายไปทางนู้นก็ ต้องคิดดูอีกเยอะครับ
นิกกี้ทำเพจเราพี่ยา นิกกี้ทำเพจ ครั้งที่แล้วพี่เอิร์ธทำเพจ นิกกี้ทำเพจ
อันนี้ลูกชายพี่ยานะคะ ผมสีแดงเสื้อสีดำใส่แว่นนะคะตัวสูงๆตัวใหญ่ๆสูงๆนะคะ ทำช่องของคุณแม่นะคะ เดินตามคุณแม่นะคะ
แม่สวัสดีครับ ทอดไข่ ทันไหม
ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะ ติดตามคุณแม่ถ่ายคลิปนะคะ
คลิปชม ไลฟ์สดของผม
เราทำมาเยอะไหม
ก็คิดจะพอใจแล้วครับ สวัสดีครับพี่สวัสดี ชื่อเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะครับผม ไม่เก่งอังกฤษ
เดี๋ยวไม่ได้กินเลยอ่ะ
หมดเลยนะคะ
ครับผมดูตามมันด้วยชมพู่รอชมพู่ได้
ตรวจช่วงบ่ายก็หมดทุกร้าน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
หมูย่าง 8 วันมา8 ตัวนะครับวันนี้เมื่อวานมา3ตัววันนี้มา 8ตัวหมดแล้ว
บ๊ายบายจ้า โทษ
กลับไปแล้วครับ